เช็คดวงกันนะคะว่าภายในวันนี้เรื่องราวข่าวดีอะไร ปาฏิหาริย์อะไรจะเกิดขึ้นกับท่านนะคะ มาดูกันค่ะ เรื่องราวข่าวดีอะไร ปาฏิหาริย์อะไรจะเกิดขึ้นกับท่านนะ อาจารย์ขอพลังงานไพ่หกใบเลยค่ะ โอ้โห อาจารย์หยิบมาหมดก็เปิดหมดเลยนะคะ ใบที่หนึ่งค่ะ พลังงานไพ่เจ็ดดาบหนึ่งดาบ แปลว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นน่ะ เกิดจากไหวพริบปฏิภาณอ่า ความรู้ความสามารถอย่าแปลเจ็ดดาบเสียนะ เจ็ดดาบรู้จักเอาตัวรอด รู้จักช่องทางการทำมาหากิน หนึ่งดาบปลายดาบสวมมงกุฎช่อมะกอกนะ คือความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น สำคัญเงินหมุนเข้ามาแล้วค่ะ หมุนมาแบบ สามร้อยหกสิบ องศาหรือเป็นเลขแปด infinity เข้ามาแบบไม่รู้จักจบเลยค่ะ เงินเข้ามาตลอดเลยค่ะ ภายในวันนี้นะ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ราชินีถ้วยความสมหวังนะคะ ความสุขล่ะค่ะ เป็นไพ่ถ้วยแห่งความอ่อนโยน ความมีจิตใจดีมีเมตตา และเป็นคนรักความยุติธรรมของคุณ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะการกระทำของคุณ คุณเป็นคนมีเหตุมีผลรักความถูกต้อง ทุกคนจึงเชื่อถือศรัทธาในตัวคุณนะคะ แม้กระทั่งเบื้องบนค่ะ พลังงานไพ่ Judgment ค่ะ พลังงานแห่งจักรวาลนะคะ ก็เปิดชีวิตให้คุณแล้ว อะไรก็ตามที่มีประเด็นปัญหานะคะ มันจะถูกแก้ไขค่ะ ไพ่ใบนี้คำว่า judgment คือการตัดสินหรือการพิพากษานะคะ สิ่งที่เป็นปัญหาจะถูกแก้ไข คุณเห็นภาพคนนอนอยู่ในโลง แล้วลุกขึ้นมาอีกครั้งอ่ะ มันแปลว่าลุกขึ้นมาแก้ไขค่ะ เพราะฉะนั้นไพ่จะบอกว่าอะไรที่มันสูญเสียไป อะไรที่คุณคิดว่าคุณจะเอาไม่ได้ โอ้ยเงินก้อนนี้หมดหวังแล้ว มีหวังอีกครั้ง เงินก้อนนั้นคุณจะได้ ความสมหวังคนรักจะกลับมาง้อ นี่คือพลังงานไพ่บอกนะคะ กดรับ กดไลค์ กดแชร์ออกไป ขอให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจริงกับชีวิตคุณค่ะ